หากนึกถึงขนมนุ่มละมุนลิ้นสักชิ้น ไม่ว่าจะกินคำไหนก็อร่อย ชิฟฟ่อนวรรณวนัชต้องเป็นชื่อแรกๆที่เรานึกถึง เพราะผลิตจากส่วนผสมคุณภาพดีที่เลือกสรรวัตถุดิบชั้นดีมาจากในและนอกประเทศ กับรสชาติที่หลากหลาย จนออกมาเป็นชิฟฟ่อนนุ่มลิ้น ที่ใครๆกินก็ต้องติดใจ ชิฟฟ่อนเค้กสอดไส้รวมรส ไส้แน่นๆ เค้กนุ่มๆ กินกับเครื่องดื่มอะไร ก็อร่อยเท่ากันทุกรส อร่อย จนใครได้ลองก็ต้องหลงรัก จะกินหรือจะซื้อฝากก็อร่อยมากเหมือนเคย
ว่าเรื่องการผลิตเราเน้นเรื่องคุณภาพเอ่อพี่จะพูดแล้วก็อบรมพนักงานตลอดเวลาเลยว่าทำขนมขอให้ทำด้วยใจทำให้เหมือนเราทานเองที่บ้าน คือมันต้องไปพร้อมๆกันนะทั้งใส่ใจในเรื่องการผลิตใส่ใจในเรื่องลูกค้าเราก็จะสั่งไข่ทุกวันไข่สดจากฟาร์มก็คือสั่งใหม่ทุกวันเลยเราจะวันใช้วันต่อวันไข่เราค่ะจะไม่ให้มีตกค้างเพราะว่าถ้าเราได้ไข่ใหม่สดขนมจะฟูแล้วก็นุ่มอร่อยนะคะแล้วก็แป้งเราก็จะสั่งแป้งมาจาก จากนอกใช้แป้งที่ดีมีคุณภาพเนื้อเบานะคะขนมก็จะเบาแล้วน้ำตาลก็จะใช้น้ำตาลที่มีคุณภาพนะคะน้ำมันก็จะใช้น้ำมันที่ไม่มีไขมันทรานพอลูกชายจะเน้นลูกชายบอกว่าสโลแกนของเราคือเราเน้นสุขภาพกับลูกค้าห่วงใยสุขภาพค่ะ แล้วก็อีกตัวที่เราพัฒนาขึ้นมาอีกตัวหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจเลยก็คือตัวชิฟฟ่อนนี่แหละค่ะเราพัฒนาเป็นแบบ top seal ทำให้ขนมอยู่ได้นานขึ้นเพราะว่าเราซีลแล้วก็ขนมมันจะเหมือนแบบเป็นสุญญากาศอะค่ะการห่ออะไรเราก็ต้องจับขนมเยอะอันนี้เราก็แบบว่าจับน้อยลงแล้วก็แค่หยิบใส่แล้วก็ซีลซีลซีลใช้เครื่อง top seal เลยการจับหยิบจับขนมมันจะน้อยลงอะค่ะดูสวยดูสะอาดแล้วก็ทันสมัยขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะแล้วตอนนี้โลกเปลี่ยนไปเราก็มามองถึงเรื่องการขายออนไลน์เพราะว่าออนไลน์ลูกค้าไม่ต้องออกมาอยู่บ้านขนมส่งถึงบ้านนะคะ
หาซื้อได้ทั่วไทย ทั้งทางไลน์ ทางเพจ รวมไปถึง Lazada และ Shopee ชิฟฟ่อนเค้กวรรณวนัช เน้นคุณภาพ ทำด้วยใจ สดใหม่ทุกวัน ชิฟฟ่อนเค้กวรรณวนัช สินค้า OTOP ห้าดาว จังหวัดนครปฐม